ดูแล สวัสดีคุณโฟมและคุณเจมส์
สวัสดีสวัสดี ก่อน
อุ๊ย
สวัสดีพี่บูมก่อน
เธอฝึกหมาได้ฉลาดมากเลยอ่ะ
โชว์ไหมเราพร้อมโชว์ไหมแสนดีตาไม่ไหวอะ
ไหนไหนโชว์ซิโชว์ซิโชว์ซิ
แสนดีเสียงใคร แสนดีสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่บูมสวัสดี
แสนดี
ค่ะ แสนดีใครเรียก
แสนดี
เฮ้ย
มีคนดูพ่อต้องโชว์หน่อยแล้ว
เร็วเร็วเออมี แสนดีโชว์หน่อยเร็วแสนดี
อ่ะ
โอ้โหพ่อเตรียมพ่อเตรียมพ่อเตรียมโชว์พ่อ
เอาแค่นี้มาพ่อ
ไหนโชว์ซิ
ค่อนข้างที่จะง่วงตอนนี้
สวัสดีมา
เออ
เดี๋ยวสวัสดีครับสวัสดีมาเร็ว
ไปดิ
ครับ Under.
อันนี้ถ้าอะไรพันธุ์อะไรอะ Border Collie ป่ะ
Border Collie ใช่
มันฉลาดที่สุดในโลกนะรู้ยัง
รู้ก็เลยซื้อไง
เบค
อ๋อ
สวัสดีบ๊ายบายพี่บูมก่อนบ๊ายบายสวัสดีแป๊บนึงบ๊ายบายบ๊ายบายพี่บูมก่อน
สวัสดี
sit บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอ้ยบ๊ายบายบ๊าย
บ๊ายบาย
บาย ไปลูกสวัสดี back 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 สวัสดีมา under under sit back back right
คุณหงิดแล้วเมื่อไหร่จะได้กิน
back yes good girl Sandy down Sandy cross cross
นี
cross
่
cross Sandy come on come on Sandy sit Sandy stand stand back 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 Sandy back under sit yes good girl
อ๋อเอฟเฟกต์เลยนะแสนดี
top form เก่งมากอ่ะเจมส์สอนเก่งมาก
เก่งมากให้หน่อยดิ
โอ้โห โอ้โหเก่งมากเก่ง
มันทำแค่ตามเจมส์หรือว่าโฟม
ทำได้ผมก็ทำได้ฝึกมากับมือ ขออัน
เก่งมาก
ขอกอดลูกก่อนลูกเขาอยากกอด
พ่อเขาโอบ
แต่หมาใหญ่กับหมาเล็กคือการกอดคือต่างกันเวอร์
แต่ว่าพันธุ์เนี้ยมันฉลาดที่สุดในโลก
อันนี้บ้านแสนดีนะพี่บูม
ห้องเขาเลยใช่ปะ
ใช่เป็นบ้านเขาเลย
แล้วเขานอนก็คือนอนในนี้หรือว่าไปกับเราได้
นอนในบล็อก แสนดีเซลฟี่
ไม่เอาไม่เอาเขาไปนอนด้วยเหรอ
ไม่เอาเซลฟี่ แล้วโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ มันเพราะว่ามันนอนเป็นเวลา นอนเล่นทุกอย่างเป็นเวลาหมดเลยแล้วก็แบบ
อ๋อ
เขาขนมีขนร่วงกับผัดขน
ครับ
ก็ไม่อยากแบบเพราะ
โอ เคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ว่าเจมแพ้ขน
ขอโทษครับขอโทษครับ มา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 
อ๋อ
ง่วงนอนแล้วคือ
แล้วดูของฉัน นอนเป็นเวลามาก
เออก็ตอนเนี้ยสองตัวนั้นก็คือนอนอยู่ตอนเนี้ย
ของฉันนอนเป็นเวลามากดู ใช่ไหมอันนี้ happy
ไหนไหนเอามาจุ่มให้พี่โชว์หน่อยสิตัวไหนนะ
ตัวนี้รักแม่มาก ถ้าแม่จะจูบแล้วก็เขาก็จะทำอย่างนี้ ขอจูบหน่อยได้ไหม
ไอ้ตลก
ขอจูบทีนึงได้ไหม ขอทีเดียวนะ น่า รักแม่มาก ยังเลย
ตาไม่ไหวแล้วแต่ก็ห้ามจุ๊บ
ห้ามจูบ จุ๊บนะ จุ๊บทีนึง ขอจุ๊บหน่อย จุ๊บหน้า เอามือลง เอามือลง ขอจุ๊บ ลืมตาก่อน มามีปากเหม็นเหรอลูก มามีปากเหม็น ขอจุ๊บ ขอจุ๊บทีนึง จุ๊บนะ มือเป็นไรอ่ะ
คือตาก็ไม่ไหวแล้วแต่ก็ขอยกมือปิดหน่อย
มือเป็นไรอ่ะ <laughs> ขอจุ๊บทีเดียวนะนะ
เฮ
ไม่เอาเหรอ
้ ย
ถ้าเอามือปิดหน้าแบบเนี้ย ไปอยู่กับหลวงพ่อเลยนะ ฮัลโหล อยากอยู่กับหลวงพ่อไหม หลวงพ่อนะ คิดดีๆ
ไม่ไหวแล้ว
ขอจุ๊บ
เอ้ย กี่ขวบนะพี่บูม
ถ้าเอามือปิดอะไปอยู่กับหลวงพ่อเลย
อันนี้กี่ขวบนะ
อันนี้เหรอ ประมาณ กำลังจะ8 เดือน เพิ่ง7 เดือน
เฮ้ยมาเด็กอยู่เลยเหรอ
หมาเด็ก
หมาเด็ก ใช่ หมาเด็ก เกลียดกลิ่นปากแม่ใช่ไหม
อันนี้ก็ขวบเดียว
แม่พูดมากใช่ไหม ขอโทษ
อันนี้ก็ขวบเดียวเอง
ขอเดียว เนี่ย ดันตลอดเวลา
จะนอนบอก
ถอนหายใจ ถอนหายใจด้วย ถอนหายใจอีกเหรอ ถ้าเอามือปิดอ่ะ มันบาป ต้องไปอยู่กับหลวงพ่อ หลวงพ่ออยู่กับหลวงพ่อไม่ได้กลับมาอีกเลย เฮ้ย
แสนดีเอาน้องไปเล่นด้วยไหม
เอาน้องไปได้ไหม
แซนดี้ขอเล่นกับน้องได้ไหม
ง่
โอ้กลับมาน้องขนเปียกแน่เลยอ่ะ
น้องหายไปเลยอะ
ไปอยู่กับพี่แสนดีไหม ให้เลือกว่าไปอยู่กับพี่แสนดีหรือกับหลวงพ่อ
ำไม่ไหวแล้ว ตาไม่ไหวแล้ว
ไม่ใช่ตาคอตัวเตอพับหมดแล้วเนี่ย แม่ไม่ต้องพูด
แซนดี้มั่วใช่ไหม
ไอจี้ออกไป ออกไป
ตลกอ่ะตอนเนี้ย
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วคือการผลักดันที่แบบ
อย่าไปยุ่ง
ขอ หมามีขอเข้าใกล้หนูทีเดียว ขอจุ๊บทีเดียวแผงคออ่ะ ขนมันขึ้นแล้วมันนุ่มมาก
แล้วอีกตัวกี่ขวบพี่บูม
อีกตัวหนึ่ง2 ขวบ
อ๋อก็เด็กน้อยอยู่
กำลัง ใช่กำลังจะ2 ขวบ
เด็กน้อยหมดเลย
แต่อีกตัวหนึ่งเรียบร้อย โอ้ขอใกล้นิดเดียว
เออตลกว่ะ
จะชอบมาเนี่ย
เออชอบตัวเนี้ย
ขอใกล้นิดเดียว ขอแบบหน้าสัมผัสขนนุ่มๆของหนูหน่อยได้ไหม นิดเดียวจริงๆ
ไม่ไหวแล้ว
เออเก่งมากนี่โหตบหน้า
เนี่ย
เอามือลงไม่งั้นไปอยู่กับหลวงพ่อ อยู่กับหลวงพ่อไม่ได้กลับบ้านอีกเลยเอามือแอะตีแม่เอามือไปอยู่กับหลวงพ่อเลยนะไปอยู่กับหลวงพ่อเลย วัดไร่ขิงเลย
อุ้ย มันอยู่ไม่ได้แล้ววัดนั้น
หอมจริงๆสดชื่นเอ๊ะเอามือขึ้นไปอยู่กับหลวงพ่อนะกลัวไหม เอ้ยอ้วนมาก ตอนนี้ตัวเป็นแบบกระปุกเลยอะดูดิ
รอพุงอ่ะ
คือมันกินเยอะมากเว้ยมันกินแบบ กินเยอะใช่ไหม กินเยอะมาก
อยากเห็นพ่อลอง PK กับพี่บูมดิ ว่า
โอ้โหตายแล้วตอนนี้
พ่อจะแบบพูดได้เร็วแบบพี่บูมพี่บูมเขาพูดเก่งอยู่
ไม่ได้
อ่อมมาก ตอนนี้บูมแบบอ่อมมากพ่อพ่อแม่แม่
พ่อไม่มี
แล้วอุปกรณ์คืออะไรอ่ะ
คอมพิวเตอร์พ่อไง กับกล้องสวยๆของพ่ออ่ะ
ทุกคนฝากขอจอหน่อยครับพี่ๆฝากขอจอหน่อยครับพี่น้ำเราต้องเป็นเทพพี่น้ำแล้วนะตอนเนี้ย ต้องเป็นเทพพี่น้ำแล้ว
ที่น้ำไหนไม่ใช่น้ำไม่ใช่สายน้ำใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ พลอยต้องเป็นเทพพี่พลอยแล้วทุกคนไปเร็วประธานาถไปเร็วทุกคนคูณสามไปเร็วทุกคน
เฮ้ยคูณสาม
เฟิร์ส
ทุกคนคูณสามคูณสามทุกคนไปเร็วคูณสาม
ไม่อยาก
ทุกคนคูณสามอีก10 วิคูณสามอีก10 วิ
ทุกคนคูณสามทุกคนคูณสามอีกสิบ
ไปเร็วคูณสามอีก 10 วิทุกคน
ทุกคน
วินาทีสุดท้ายไปเร็ว5 4ทุกคน
ทุกคนขอบคุณมาก
ว้าวคุณตุ๊กตาขอบคุณค่ะ
หน้า
ขอบคุณคุณลีน่าครับ ขอโทษครับ
เดี๋ยวรอพี่โลโซพี่โลโซไม่ได้แล้วพี่โลโซ พี่ โลโซต้องออกโรงแล้วพี่โลโซ
sorry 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 นะ
อยากได้แบบอันนี้มาเล่นเหมือนพี่วูมบ้าง
sorry อะไรครับ
เขาเรียกว่าอะไรการ์ดจอเหรอเขาเรียกว่าอะไร
sound card เหรอ
เอาการ์ด
ทำไมอ่ะ
เออเอาไว้แบบ
ตลกนี่
ก็ไลฟ์ในคอมไง
ก็พี่บูมไม่ต้องไลฟ์ในคอมก็ได้
ไม่ได้ไลฟ์ในคอม ต่อผ่านโทรศัพท์แต่ว่า
เออ
ถ้าสมมุติว่า แต่บูก็มีคอมเปิดเพลงนะแต่ว่าจะไม่มีก็ได้ก็ใช้ iPad ใช้อะไรอย่างงี้ก็ได้ แต่ว่าบูมก็อัดเสียงลงในแผ่น sound card แต่ว่าบางยี่ห้อแบบ sound card แบบธรรมดาอะไรเงี้ยมัน ก็มีแบบเสียงมาให้อยู่แล้ว
เฮ้ย gifter target 9คนอ๋อยังไม่มา
มาแล้วหนึ่งขอแค่เก้า
ขอ 9คนขอ9กุหลาบ9ดอกกุหลาบ9 ดอก
กุหลาบ 9 ดอก
กุหลาบ 9ดอกทุกคนกุหลาบแล้วเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจน
อะไรก็ได้ 9 คนอ่ะ
ทำไมเราไม่ได้อ่ะอีกนิดเดียว
หัวใจเซเว
แซ่เว้
เก่งมาก เดี๋ยวจะคูณ3นะครับเรามีนวมไหมเรามีนวมไหมพลอยมีนวมไหมทุกคนไปแล้วคูณ3ครับคูณ3คูณ3คูณ
50 วิ ใครมีอ่ะ พี่ช่วยแม่หน่อย
3 คูณ3 ทุกคน Happy Honey อุ้ยตัวนำโชคตัวนำโชคตัวนำโชค
มีใครให้บ้างคูณสาม
ขอให้อัน
ทุกคนคูณ3คูณ3พลอยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอุ้ย
ว้าวพี่ชนีขอบคุณค่ะ
ขอหน่อยครับพี่ขอหน่อย
ทุกคนคูณ
ช่วยด้วย
ครับ
3ไปเร็วไปเร็วคูณ3คูณ 3คูณ3คูณ3 let's go let's go
แสนดีขอให้แม่หน่อย
let's go let's go ว้า
เร็วคูณสามไม่เป็นไรไม่เป็นไรพูดเสียงดังแป๊บเดียว
วพี่น้ำขอบคุณค่ะคูณ3คูณ 3
เฮ้ย อีก
คูณสามอีก20
ทุกคนคูณ
19 วิ
วิ
3คูณ 3อีก10 วิคูณ3อีก15
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะคุณแม่
วิทุกคนทุกคนเจม
มามา
กับโปมาแล้วไปเจมกับโปมาฮันนี่ช่วยมามีหน่อย
โอ้ย
อีก 10 วิทุกคน
ฮันนี่ช่วยมามีหน่อยพี่โรโซขอบคุณค่ะฮันนี่ช่วยมามีหน่อยเร็วฮันนี่เร็ว
ยังตามอยู่กัน 5,000
โอ้ยหกห้าสี่สาม
เร็วลูกโอ้ยคุณแสนดีขอบคุณค่ะ ระวัง 3อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวระวัง โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ขอบคุณค่ะ
เหนื่อยเหนื่อย
แรงมากแรงมาก
เหนื่อยเหนื่อย
อุ้ย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะคุณลีน่า
เหนื่อยพี่กัน ฮันนี่ช่วยมามีหน่อยตัวน้ำชาอันนี้ฮันนี่ฮันนี่ฮันนี่โอ้ยมาฮันนี่มันมาฮันนี่มัน
ไม่ต้องเสียงดังแม่ขอโทษ แม่ขอโทษที่แม่เสียงดังแต่ว่าไม่ต้องสู้ ไม่ต้องสู้
ฮันนี่เหนื่อยกับมามีไหมลูก
ไม่เป็นไรนะแสนดีนานๆเสียงดังห้องแสนดีทีหนึ่งเนาะไม่เป็นไรเนาะ เรามีอะไรอีก
ฮันนี่ไม่ต้องมองแรงมามีก็ได้
ไม่ได้มองเลยอะ
<laughs> มองมามีรักมามีป่ะ หยุดสักทีเถอะ
ไม่
คือบูมอะตัวอื่นไม่เป็นเลยนะที่เอามือแปะหน้านี่ข้างนี้ก็แปะเหมือนกันทุกคน <laughs> มันรังเกียจแม่อะไรขนาดนั้น
ตลกอ่ะ
มันรังเกียจแม่อะไรขนาดนั้น
โอ้ยอีก1 นาทีครึ่ง มันไม่มีอะไรมาแล้วหรอใครมีนวมใช้ได้ไหมใครมีนวม
ไม่มีครับ
ใครมีนวมนะ
พี่การขอบคุณค่ะ
ใครมีนวมนะอุ้ยขอบคุณค่ะ อีก1 นาทีเราก็สูสีอยู่นะทุกคนเราก็ยังชนะได้นะ
เราปาดได้เลยนะเนี่ย
นำโชคเร็วๆฮันนี่นำโชคให้หมามีหน่อย
ใครปาด ได้บ้างเอ่ย
หมากวักเร็วหมากวักหมากวักเร็วหมากวัก
ใครปาดได้บ้าง อีก50 วินาที
กวักกวักเร็วกวักกวัก กวักกวักหน่อย
ไม่ต้องกวักแล้วลูกหนูหลับก่อนหนูต้องไปหลับก่อน
กวักกวักหน่อยเร็ว
ไม่เอาพ่อห้ามปาดเราต้องห้ามปาดกันเอง
พอ คุณทันตะวันสวัสดีค่ะ
น้องหลับใน
หลับในใช่
ขอบคุณค่ะคุณลีน่า
หลับก่อนนะ อุ้ยเขามาแล้วเขามาแล้วทุกคน
เฮ้ย
ทุกคนฝากขอ
อีก
2,000
จอด้วยฝากขอจอด้วย
แค่ อีก25 วินาทีเอง
อีก20วิสุดท้ายว้า
เราไม่มีแบบโบนัสอะไรบ้างหรอเราไม่มีอะไรบ้าง
วพี่กัน ไปเร็วคูณ 2 ทุกคนตอนนี้เรามีคูณ2เรามีพี่กัน
เฮ้ยทำไมมีคูณสองอ่ะ
คูณสองอันดับที่สาม
อุ้ย
เฮ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะคุณลีน่านิดเดียวอ่ะมันต้อง
รักหมามีหน่อยเถอะ แล้ว19อ้ายเร็ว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 อ้ายนิดเดียว5
ไม่
4 ทุกคนไปเร็ว
ถอยเลยสองสอง
2 1ไปเร็วพี่กัน
หนึ่ง
ว้าวพี่กัน
แต่อุ้ยของพี่ภูมิใครให้มาปาดแบบแรงม
พี่กันขอบคุณค่ะพี่โลโซ
อุ้ย
ขอบคุณค่ะ
แม่ขอโทษแม่เสียงดังแม่ขอโทษ
ไม่ชอบเหรอไม่ชอบเสียงดังเหรอ
มันจะเห่า
แล้วหนูชอบเสียงดังไหม
ไม่ชอบ
หนูบอกว่าหนูไม่ชอบเสียงแม่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ชอบเสียงดัง
ขอบคุณนะคะคุณลีน่าคุณเมย์คุณการติเหรอคุณแอฟคุณที่ใจดีๆคุณทิพย์นะคะ
พาไปฉี่ พาไปฉี่ใช่ไหมฉี่ไหม
พี่การขอบคุณครับพี่แซนดี้ขอบคุณค่ะพี่น้ำคุณโลโซคุณตุ๊กตาคุณพลอยคุณนิกใจเย็นครับคุณคิงโพดำคุณทักกี้คุณจ๊ะเอ๋คุณธีดาขอบคุณนะครับ ลูกลูกไม่รักเลยทำไงดีไอ้ อุ้ย
แสนดี
แสนดีแบบ เรียบร้อยมากเลยอะ
ไม่มันง่วง ปกติมันดีอันนี้จะไปพาไปฉี่ก่อน
เอาเหรอ อ๋อออกไปฉี่ก่อนนอนเหรอ
เอาไปฉี่ก่อนนอนเพราะเมื่อกี้น้องกินน้ำไปก็ฉี่แล้วก็ยาวจนถึงเช้า เกือบเกือบ8 โมง7 โมงครึ่ง
และในคอกนั่นคือที่นอน
จริงๆก็คืออยากให้เขาอยู่ตรงนี้แต่เขาไม่นอนกลายเป็นแบบเขาติดที่บูมเห็นกล่องป้าบล็อกอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เขานอนในนั้น
เอาเหรอ
เพราะว่าปล่อยนอนข้างนอกปล่อยในคอกเขาไม่ยอมนอนมันเหมือนมันแบบรู้สึกปลอดภัย
โล่งไป
มันรู้สึกปลอดเพราะว่าโดนเลี้ยงมาตั้งแต่ในบล็อกตั้งแต่เด็ก แล้วก็จะมีเวลาเล่นปล่อยให้วิ่งปล่อยอะไรเงี้ยแล้วก็จะกลับมาเขาก็จะรู้ว่าการที่แบบต้องมานอนในบล็อกอ่ะคือเขาต้องพัก เพราะไม่งั้นมันก็จะแบบไปทั่วเพราะว่าพลังมันเยอะ
อ๋อเราก็เอาผ้าอะไรไปยัดยัดในบล็อกให้เขาดิ
ไม่เขาไม่เอาไม่งั้นเขาก็กัดเคยละ
เอาเหรอ
เขาก็จะเขาก็นอนของเขาเขาก็นอนได้แต่ว่าจริงๆแล้วมันดูจริงๆมันใหญ่มันพลิกตัวได้
อ๋อแต่หมาบูมันติด คือบูมอ่ะเลี้ยงมาด้วยผ้านุ่มๆนึกออกปะผ้าหอมๆนุ่มๆอ่ะนางจะเป็นคนที่แบบถ้านอนอ่ะนางต้องนอนบนแบบ
เออ ผ้า
บนผ้าเออนอนบนแบบ
เหมือนไอ้สองตัวผมก็ตัวหนึ่งชอบนอนบนผ้าอีกตัวหนึ่งชอบนอนบนตัว ตัวคน
เออแต่เอ้ยไอสองตัวนี้ก็นอนบนตัวคนตัวข้างหนึ่งจะเอาก้นมาไว้ตรงเนี้ยแล้วก็หัวมาพาดอีกตัวหนึ่งก็เอาก้นมาไว้ข้างนี้แล้วก็หัวพาด
เออ เออใช่ สักวันก็คือหายใจไม่ออกก็ไม่รู้ล่ะ
ใช่แล้วคือยังไงก็ต้องแบบตัวติดตัวติดแม่อะไรเงี้ยแต่ถ้าเวลาแบบมันร้อนใช่ป่ะเพราะบุมห่มผ้าอย่างเงี้ยนางก็จะแบบถูกห่มไปด้วยบางทีแบบหรือว่ามันนอนจักรแลถ้าบอกว่าเข้าที่ไอตัวสีดำอะ happy อะนางก็จะเอาหน้ามาที่จักรแลแล้วก็อย่างเงี้ย
มันน่ารักเนอะ
แล้วก็จะหลับ แล้วการที่ได้แบบ ได้นอนกอดมันอะคือแค่เราลงนอนแล้วเราบอกเข้าที่มันเหมือนแบบปุ๊บมาเลยอีกตัวหนึ่งก็กระโดดตึ๊กตึ๊กตึ๊ก เธอเธอ
ของโฟมวันไหนถ้าเกิดแบบว่าไปนอนกับเจมส์แล้วก็จะมีโฟมก็จะงอนทำไมหมาไม่มานอนกับเรา
เออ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 เข้าใจ
น้อยใจ
ของบูมเหมือนกันถ้าแม่ถ้าแบบสมมุติว่าบูมอยู่ห้องไลฟ์ใช่ป่ะแล้วนางอยากออกไปหาแม่อย่างเงี้ยเหมือนมันคงแบบรำคาญเสียงฉันนะอะไรเงี้ยเออนางก็จะแบบฉันก็จะแบบน้อยใจหรือถ้าแม่เอาไปนอนด้วยแล้วนางไปด้วยอะไรเงี้ยฉันก็จะแบบ
ปาน
เฮ้ยเอาคืนมาอย่างเงี้ยต้องเอาคืนมา
เออน้อยใจหมา
ตอนนี้ย้ายห้องกันไป
อืม ได้เดี๋ยวไปแล้ว เดี๋ยวจะออกห้องละเพราะว่าดึกแล้วเดี๋ยวเจมส์จะต้องไปซ้อมร้องเพลง
อุ๊ย
ลาบแล้วเด้อ
กุหลาบและนะ
แล้วเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเซเว
แ
บายบาย
ได้เลย bye bye นะโฟม bye bye เจม bye bye แสนดี
ได้ พี่ภูมิออกไปเลยนะภูมิกดไม่เป็น
โอเคได้เลย bye bye จ้าโฟม
ได้ค่ะ